จอมกษัตริย์นาคาเก้าพระองค์ ผู้ปกครองพิภพบาดาล สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังคัมภีร์กัปสุดท้ายทุกท่าน วันนี้คัมภีร์กัปสุดท้าย ขออนุญาตนำเรื่องราว จอมกษัตริย์นาคาเก้าพระองค์ ผู้ปกครองพิภพแห่งเมืองบาดาล มาให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักกันครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันครับ พญาอนันตนาคราช พาหะคู่บารมีของพระนารายณ์ คำว่าอนันตะ มีความหมายว่าอนันต์ไร้จุดจบ มีความยาวมากถึงขนาดสามารถพันรอบโลกได้ แต่เดิมพญาอนันตนาคราช มีพระนามเดิมว่า พญาเสสนาคราช ทรงเป็นโอรสองค์แรกของพระกัสสปะและนางกัทรุ พญาอนันตนาคราชเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลและเป็นราชาแห่งนาคทั้งปวงในเกษียรสมุทรและได้ตามเสด็จพระนารายณ์เสมอ นาคเป็นงูใหญ่บนหัวมีหงอนที่คลางมีเครา ลำตัวมีเกล็ดและปลายหางมีลวดลายสวยงาม มีอิทธิฤทธิ์สามารถแปลงตัวได้ และสามารถบันดาลให้เกิดฝนได้ด้วย เรียกว่านาคให้น้ำ นาคในวรรณคดีไทย นอกจากจะมีนาคหนึ่งหัวแล้ว ยังปรากฏนาคที่มีเจ็ดหัวเรียกว่านาคเจ็ดเศียร พญาอนันตนาคราชมีหนึ่งพันเศียร พญาอนันตนาคราชขดตัวอยู่กลางเกษียรสมุทรเป็นแท่นบรรทมให้พระนารายณ์ หลังจากที่พระนารายณ์ปราบผู้ที่มารบกวนเทวดาและมนุษย์ได้แล้ว พญาอนันตนาคราชสามารถพ่นพิษเป็นไฟบรรลัยกันล้างโลกได้ เมื่อถึงเวลาสิ้นอายุของโลก เมื่อพระนารายณ์อวตารมาเป็นพระรามเพื่อปราบทศกัณฐ์ พญาอนันตนาคราชก็มาเกิดเป็นพระลักษณ์ช่วยพระรามทำสงครามกับทศกัณฐ์ด้วย พญามุจลินนาคราช โดยโบราณกล่าวไว้ว่า ในสัปดาห์ที่หก หลังจากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปประทับนั่งขัดสมาธิยังร่มไม้จิก อันมีนามว่ามุจลิน อันตั้งอยู่ในทิศบุรพาหรือทิศอาคเนย์แห่งต้นไม้มหาโพธิ์ เสวยวิมุตติสุขอยู่ณที่นั่นอีกเจ็ดวัน ในการนั้นฝนตกพรำตลอดทั้งเจ็ดวัน พญานาคมีนามว่ามุจลินนคราชมีอานุภาพมาก พำนักอยู่ที่สระโบกขรณีใกล้ต้นมุจลินพฤกษ์นั้น มีความเลื่อมใสในพระสิริวิลาสพร้อมด้วยพระรัศมีโอภาสอันงามล่วงล้ำเทพยดาทั้งหลาย จึงเข้าไปใกล้ แล้วขดเข้าซึ่งขนดกายแวดวงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เจ็ดรอบ และแผ่พังพานอันใหญ่ปกป้องเบื้องบนพระเศียร มิให้ลมและฝนถูกต้องพระกายพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้งล่วงเจ็ดวันฝนหายขาดแล้ว พญานาคก็คลายขนดจำแลงกายเป็นมานพเข้าไปถวายอัญชลีเฉพาะพระพักตร์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งอุทานวาจาว่า ความสงัดเป็นสุข สำหรับบุคคลผู้มีธรรมอันเห็นแล้วยินดีอยู่ในที่สงัด รู้เห็นตามความเป็นจริงความไม่เบียดเบียน คือความสำรวมในสัตว์ทั้งหลาย และความปราศจากความกำหนัด คือความร่วมกามทั้งหลายเสียได้ด้วยประการทั้งปวงเป็นสุขในโลก ความอัสมิมานะ คือความถือตัวออกให้หมดไปเป็นสุขอย่างยิ่ง ครั้งล่วงเจ็ดวันแล้ว เสด็จออกจากร่มไม้มุจลินไปยังร่มไม้เกต อันมีนามว่าราชาตนะ อันอยู่ในทิศทักษิณแห่งต้นมหาโพธิ์ เสวยวิมุตติสุขณที่นั้นทั้งสิ้นเจ็ดวันเป็นอวสานในการนั้น ท้าวสักกะอมรินทราธิราช ทรงดำริว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามิได้เสวยพระกายหารนับตั้งแต่การตรัสรู้มาได้สี่สิบเก้าวันแล้ว จึงได้เสด็จลงมาจากเทวโลก น้อมผลสมออันเป็นทิพโอสถเข้าไปถวาย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับผลสมอเสวย แล้วทรงพระสรีระกิจลง พระบังคมทรงสำราญพระกายแล้ว เสด็จเข้าประทับยังร่มไม้ราชาตนะพฤกษ์นั้น พญาภุชงค์นาคราชเจ้าวิสุทธเทวา พญาภุชงค์นาคราชเจ้าวิสุทธเทวา เป็นพญานาคราชประจำองค์พระศิวะเทพหรือพระอินทร์ส่วนเจ้า อยู่ในตระกูลวิรูปักษ์ มีพระวรกายเป็นสีเทาฮินดู พระนาภีและพระเศียรเป็นสีแดง มีพระเศียรตั้งแต่หนึ่งเศียรสามเศียรห้าเศียรเจ็ดเศียรและเก้าเศียรแล้วแต่ปาง แต่ส่วนใหญ่ที่ปรากฏให้เห็นคือหนึ่งเศียรและเจ็ดเศียร มีพระอัครมเหสีคือ พญาคินีเทวีสีปางตาลหรือแม่ย่าทองคำ ซึ่งเป็นพญาคินีประจำองค์แม่พระอุมาเทวีมเหสีของพระศิวะเทพ พญาภุชงค์นาคราชมีอุปนิสัยตรงไปตรงมา ดูภายนอกมองว่าท่านดุแต่แท้จริงแล้วท่านใจดีมาก รูปร่างสง่างาม อายุเปรียบเทียบกับคนเราห้าสิบกว่าๆ ท่านชอบศึกษาธรรมเป็นนิสัย หลังจากสละกษัตริย์แล้ว ท่านได้บำเพ็ญตบะเป็นฤาษี และได้บำเพ็ญมาถึงทุกวันนี้ ท่านอาศัยอยู่หน้าน้ำอ่าวไทยตลอดถึงอันดามันคือหน้าน้ำเค็ม และได้อยู่ตามถ้ำต่างๆทั่วประเทศ จึงได้พบเห็นว่าท่านอยู่แถบทุกภาคของประเทศ ในขณะเดียวกัน ท่านได้เป็นฤาษีในชั้นพรหมมีวิมานอยู่ที่พรหมโลก ปู่ภุชงค์นาคราช มีหลายพระยานบารมีเสมือนมีหลายปาง แต่ละปางก็แตกต่างกัน ภาคปางที่เป็นกษัตริย์ท่านมีนิสัยเจ้าชู้มาก ส่วนที่บำเพ็ญตบะเป็นฤาษี ท่านมีความเมตตาชอบสอนธรรมะ และโปรดที่จะช่วยเหลือมวลมนุษย์ พญาศรีสุโธนาคราช นาคาศรีสุโธและนาคีศรีปทุมมา เป็นพญานาคราชผู้เป็นใหญ่ในประเทศไทย และยังเป็นพญานาคราชขององค์อินทราธิราชเจ้า มีพรหมประกายโลกหรือวังนาคินคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเป็นเวียงวังที่ประทับ องค์นาคาธิบดีศรีสุโธ มีวรกายสีเขียวมรกต เศียรสีทอง มีเมตตาสูงต่อผู้กราบไหว้บูชา หากอธิษฐานจิตขอในสิ่งที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นจะสำลิดผล จึงมีผู้คนไปกราบไหว้บนบานศาลกล่าวกันเป็นจำนวนมาก ประชาชนที่เคารพศรัทธามักจะเรียกท่านว่าเจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมา องค์นาคาธิบดีศรีสุโธเป็นมหาเทพนาคาผู้ยิ่งใหญ่แผลงเศียรได้เก้าเศียร ส่วนองค์นางพญาศรีปทุมมานาคินีผู้เป็นชายาแผลงเศียรได้ห้าเศียร ทั้งสององค์โปรดปรานการฟังธรรมจากพระอริยสงฆ์มาก และเนรมิตวรกายเป็นเศียรเดียวหรือเป็นมนุษย์ก็ได้ พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมา อยู่ในตระกูลเอลปะ วรกายของท่านทั้งสององค์มีสีเขียวมรกตและสีเขียวตองอ่อน พญาศรีสัตนคราช พญาศรีสัตนคราชเชื่อกันว่า เป็นใหญ่เหนือพญานาคทั้งปวงในสองแผ่นดินไทยลาว มีความเด่นสง่าเพราะมีเจ็ดเศียรลำตัวเดียว ซึ่งเป็นตระกูลพญานาคที่มีความใกล้ชิดพระพุทธองค์และพระพุทธศาสนามาแต่ครั้งโบราณกาล พญาเพชรภัทรนาคราชหรือพญาเกศแก้วนาคราช พญาเพชรภัทรนาคราช โอรสเพียงพระองค์เดียวต่อองค์พญาอนันตนาคราชและพระนางอุสาอนันตวดี ทรงมีพระคณิษฐาและพระอนุชาต่างพระมารดามาก ทรงเป็นโอปาติกะจุติพระวรกายสีดั้งเดิมคือสีทองตามพระมารดาท่าน พระมารดาท่านเป็นราชธิดาแห่งองค์ท้าววิรูปักษ์และพระนางนพเกศนาคินีเทวีตระกูลวิรูปักษ์ เกล็ดเพชรนี้ ท่านได้จากบารมีปฏิบัติแผ่พระเศียรแสดงบารมีได้เก้าเศียร ทรงเชี่ยวชาญช่ำชองในการรบมาก เมื่อครั้งสงครามเทวะคลาต่างๆ พญาเพชรพัด จะเป็นหนึ่งในแม่ทัพใหญ่นำรบเสมอ ทรงได้รับประทานพระขันวิเศษจากฤาษีเทพอัสดร และมีครูบาอาจารย์เทพพรหมฤาษีประสิทธิวิชามากมาย พญานาคดำแสนสิริจันทรานาคราช พญานาคดำแสนสิริจันทรานาคราช ทรงเป็นพระราชโอรสพญาศรีสัตนคราช กษัตริย์ฝั่งโขงหนึ่งในนาคาธิบดีทั้งเก้ากับพระนางมัทุรินรดีเทวี ราชธิดาพญาอนันตนาคราช ท่านพญาเพชรภัทรนาคราช ทรงเรียกพระองค์ว่าเจ้าชายเล็ก พระวรกายสีดำอมส้มองค์นี้ มีหอกทองคำปลายแหลมเป็นเพชรเป็นอาวุธ สิริโฉมมากห่วงน้องสาวแต่เจ้าสำราญชายาเยอะมาก ทรงเก่งทั้งบูและบุญ คล่องแคล่วปราดเปรื่องและว่องไวดุจสายฟ้า ทั้งยังมีคุณธรรมและคุณงามความดี พระชายาวิชุลาอรถีเทวี ทรงเป็นหนึ่งในพระราชธิดาแห่งพญาอนันตนาคราช ผู้เป็นพระชายาคู่บารมี พญายัสมันนาคราช พญายัสมันนาคราช หรือพระนามเต็มพญายัสมันลายนาคราช เป็นพระราชโอรสในพญาอนันตนาคราชและพระเจ้านางสร้อยแสงคีรีตระกูลวิรูปักษ์ ทรงเป็นพระอนุชาสหายร่วมรบกับพญาเพชรภัทรนาคราช พญาภาคินนาคราชและพญานฤบดินทร์นาคราช พญายัสมันนาคราชเจ้านั้น เก่งวิชาทางรบมนนาวี มีเทพเจ้าแห่งสมุทรประสิทธิวิชาให้ ถ้าว่าด้วยเรื่องรบโดยพลังแห่งน้ำแล้ว ท่านถือเป็นเอกในด้านนี้ พญายัสมันนาคราชทรงมีความดีความชอบต่อสู้กับเพชรพญาธรอัคคี ซึ่งไปลักลอบขโมยตำราจากหอมนตราของปู่ฤาษีโคตม และก่อกำลังคนทันยึดครองเมืองพญานาคใหญ่น้อยถึงสี่เมือง เป็นบัญชาในท้าวสักกะเทวราชให้พญายัสมันนาคราชยกทัพไปจัดการ เมื่อชนะศึกครานั้นและอีกหลายความดีความชอบ จึงยกย่องให้ท่านนั้นเป็นหนึ่งในเก้าองค์นาคาธิบดี ทรงเป็นกษัตริย์นาคินปกครองดินแดนแถบมาเลเซียและสิงคโปร์ สีพระวรกายเขียวอมน้ำเงิน ป้องประภาพีสีทอง ปลายหางสีแสด สีพระเนตรสีแดงแสด พญายัสมันนาคราช สาเหตุที่ท่านไม่มีพระชายานั้น ก็ด้วยท่านมิทรงสมหวังกับพระนางผู้เป็นที่รัก คือพระนางมุยาลินนีเทวี ราชธิดาในพญาผู้ชงนาคราช และพระนางทองคำสีปางตาล เนื่องจากเจ้าปู่ผู้ชง ทรงห่วงราชธิดาองค์เล็กมาก เมื่อมิอาจครองรักกันและมิอาจขัดประสงค์ของเจ้าปู่ผู้ชง จึงทรงจำศีลเก็บพระองค์เป็นนาคเทวราช คู่พระทัยองค์อมรินทร์ พญาคันตศรีเทวานาคราช พญาคันตศรีเทวานาคราช ประวัติและลักษณะไม่ทราบชัดเจนเท่าไหร่นัก แต่ที่ทราบคือ ทรงมีพระชายาคู่บารมี พระนางสิริมายานาคินีเทวี ราชธิดาพญาสุกรีนาคราชนั่นเอง และนี่คือจอมกษัตริย์นาคาทั้งเก้าพระองค์ ผู้ปกครองแห่งเมืองพิภพบาดาล ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ข้าพเจ้า ขอให้กษัตริย์นาคาทั้งเก้าพระองค์ ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ